หน้าจอผมวะเนี่ย โอเคสวยล่ากไปรัวๆอะไร อะไร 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 อะไรเอ้ยเออโคตรอร่อย ไม่น่าใช่แล้วล่ะ เอาละครับ สวัสดีผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบสท์ นะครับ แล้ววันนี้มาเจอกันในเกม Delta Force เหมือนเดิมนะครับ และในวันนี้ผมจะมาพูดอีกหนึ่งกระบอกนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำคลิปเกี่ยวกับวิธีการเล่นหรือว่าเทคนิคต่างๆนะครับ แต่ว่าในวันนี้เนี่ยขออีกหนึ่งกระบอกแล้วกันนะครับ เพราะว่ากระบอกนี้เนี่ยผมลองใช้แล้วมันดีจริงๆนะครับ แต่ขอโทษเรื่องเสียงก่อนเลยนะครับ ผมเพิ่งตื่นนะครับ บางทีเสียงอาจจะอู้อี้นิดหน่อยนะครับ โอเค ก็ในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงปืน QBZ นั่นเองนะครับ จริงๆไม่มีใครแนะนำกระบอกนี้ผมเลยนะเว้ย แต่ว่าในไลฟ์เนี่ยผมก็ได้ลองเล่นนะครับเจ้าตัวกระบอกนี้นะ จู่ๆนะครับผมก็รู้สึกว่าโอ้โหเข้ามือเฉยนะครับ งงมากๆนะครับกระบอกนี้ไอตอนแรกผมก็ไม่คิดว่ามันจะดีหรอกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่า กระบอกนี้เนี่ยมันดียังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับคลิปนี้นะครับถ้าใครชื่นชอบแล้วก็เป็นประโยชน์หรือว่าใครดูตอนเล่นแล้วมันมันมากๆนะครับก็กดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับผมจะได้มีแรงทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับคลิปนี้ก็ขอสักประมาณ สิบเอ็ด ไลค์แล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้ามา loadout เลยดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยนะครับ stat นี้เนี่ยก็จะเป็น stat ที่ผมแต่งมาอยู่แล้วนะครับดูตั้งแต่ตอนที่แต่งเสร็จไปเลยนะครับว่า stat มันดีขนาดไหนเนาะโอเคคือผมรู้สึกว่าผมชอบ QBZ ตรงที่เราเนี่ยสามารถเซตควบคุมหรือว่าเซตความนิ่งของมันเนี่ยได้สูงมากๆนะครับจริงๆสามารถสูงได้กว่านี้อีกนะแต่ว่าผมจัดไปถึง แปดสิบหก นะครับผมสำหรับเจ้าตัวควบคุมนะครับบอกเลยว่ามันค่อนข้างนิ่งอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็ต้องมีข้อควรระวังด้วยนะครับแต่สิ่งที่น่าสังเกตนะครับผมก็คือมันจะมีเรื่องของระยะเว้ยแล้วก็ความนิ่งนะครับความนิ่งก็คือตรงนี้นะครับผมไม่ใช่ความนิ่งตอนที่เรายิงนะครับความนิ่งที่เรายิงเนี่ยเขาเรียกว่าควบคุมนะครับแต่ว่าความนิ่งตรงนี้เนี่ยเวลาผมแต่งของแต่งไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยมีข้อเสียเรื่องของความนิ่งนะครับหรือว่าแบบการส่ายการสั่นของ scope นั่นเองนะครับผมเวลาการยิงเนี่ยก็รู้สึกว่ามันนุ่มนะครับมันเนียนตานะครับผมและที่สำคัญเลยเนี่ยระยะเริ่มต้นของเขาก็ สี่สิบ กว่าเมตรแล้วนะครับแล้วเวลาแต่งมาเนี่ยก็เป็น สี่สิบหก เมตรเนาะความรู้สึกของผมเนี่ยตอนที่เล่นนะครับ damage ของมันอาจจะมีที่ ยี่สิบสอง นะครับแต่ว่าตอนที่เราใช้งานจริงๆเนี่ย damage ยี่สิบสอง ไม่ได้ลั่นเร็วขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามันแรงมากๆนะครับผมตอนที่ยิงโดนอกบ้างหรือว่าโดนหัวบ้างเนี่ย damage พุ่งกระจายมากๆนะครับผมตอนที่เรายิงในระยะกลางอะไรแบบนี้ด้วยนะครับแต่ว่าในตัวนี้เนี่ยถ้าเราสังเกตตรงที่ stat นะครับก็จะมีข้อเสียเรื่องของแม่นยำนะครับหรือว่ายิงแบบไม่เล็งเนาะแล้วก็จะมีเรื่องของบังคับนะครับอาจจะต้องแลกนะครับผมกับการขึ้น scope ช้านิดหน่อยนะครับเพราะว่า QBZ เนี่ยโดยพื้นฐานของเขาอยู่แล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีดอะไรมากหรอกแต่ว่าถ้าหากว่าเราจะยิงในระยะไกลเนี่ยผมบอกเลยว่า scope มันเนี่ยจะส่ายแล้วก็แรงดีดของมันเนี่ยก็อาจจะสูงนะครับผมถ้าเราไม่ได้อ้างอิงจากตัวใน stat แบบนี้นะครับผมเรื่องของแต่งทั้งหมดนะครับผมและเปรียบเทียบเนี่ยผมก็ได้ทำการจูนให้ทุกคนไปแล้วนะครับแต่ว่าใครที่เอา loadout ผมไปใช้เนี่ยอาจจะมีข้อควรระวังอยู่หนึ่งอย่างนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้ใช้ scope ไกลขนาดนั้นเนาะการที่จะมาใช้ scope สามนะครับก็อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนไปใช้ scope อื่นนะครับเช่น red dot อะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าใครแบบว่าเล่นในเซตของผมที่ผมแชร์ให้เนี่ยก็สามารถใช้ คูณสามนะครับแล้วก็ scope เอียงคู่กันได้นะครับเพราะสองตัวนี้ผมจูนให้แล้วนะแต่ว่าสำหรับใครนะครับที่เปลี่ยน scope แล้วเนี่ยแล้วรู้สึกว่า scope มันไกลนะครับก็สามารถมาคลิกตรงที่เปรียบเทียบตรงนี้เนาะหลังจากที่เปรียบเทียบเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเจอกับตรงนี้นะครับก็ทุกคนเนี่ยปรับซูมเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ระยะห่างระหว่างม่านตาเนี่ยให้ปรับเป็นไกลสุดเลยนะครับจะได้มองได้กว้างมากขึ้นนะครับแต่สำหรับใครที่ไม่ชอบการมองกว้างเนี่ยก็ปรับระยะห่างของม่านตาเนี่ยลงมานะครับผมเหลือใกล้อีกยี่สิบมิลลิเมตร ก็ได้นะครับแต่สำหรับผมเนี่ยแนะนำว่าให้ไกลดีกว่าเพราะว่าตอนซูมไปแล้วเนี่ยมันจะไม่ต้องจำเป็นต้องโฟกัสขนาดนั้นนะครับสำหรับ scope เนาะมันจะได้มองได้ง่ายมากขึ้นเนี่ยระยะห่างม่านตามันจะได้กว้างมากขึ้นนั่นเองจริงๆส่วนการแต่งเนี่ยก็อยู่ใน loadout หมดแล้วนะครับหลายๆคนก็ใส่ loadout ไปแล้วเนาะแต่ว่าสำหรับใครที่ใส่ไม่เป็นนะครับเดี๋ยวผมจะสอนแล้วกันนะครับโดยขั้นตอนแรกนะครับให้ทุกคนเนี่ยคลิกมาตรงที่ loadout ตรงนี้นะครับจากนั้นก็คลิกที่กระบอกปืนเลยและกดไปที่ปรับแต่งตรงนี้นะครับจากนั้นก็กดตรงที่ loadout นะครับ loadout ตรงนี้นะแล้วมันก็จะเจอกับคำว่านำเข้านะครับตรงนี้นะทุกคนก็สามารถเอาโค้ดมากรอกตรงนี้แล้วก็กดตรงแว่นขยายนะครับแล้วก็จะเจอเซตของผมเลยแล้วก็นำไปใช้ได้เลยนะครับแล้วโค้ดของผมที่ผมแชร์เนี่ยก็คือโค้ดนี้เลยนะครับสำหรับ QBZ นะครับสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะทุกคนและ QBZ ของผมเนี่ยถ้าสังเกตนะครับก็ยก scope ช้านิดหน่อยนะครับผมถ้าไม่ยก scope ช้านะผมบอกเลยเล่นยากมากนะครับแต่ว่ายก scope ช้าแล้วเนี่ยสำหรับเกมนี้นะครับคือมันเจอกันในระยะไกลมากๆอยู่แล้วนะครับผมเวลาที่เจอกันในระยะไกลมากๆเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องยก scope เร็วขนาดนั้นเนาะแต่ว่าถ้าใครเป็นสาย attacker เนี่ยก็อาจจะใช้เซตนี้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ว่าก็ได้อยู่นะครับแต่ก็ต้องรู้ timing ตัวเองนะครับผมเวลาบวกเนี่ยก็ต้องซูมรอแล้วนะครับแบบนี้นะครับ ประมาณนี้เห็นป่ะเวลาเจอศัตรูนะครับผมก็ยกก่อนเลย อย่างนี้แบบยก scope รอเลยอะว่าปุ๊บ เห็นป่ะก็ทันนะครับแต่ถ้าหากว่าใครวิ่งวิ่งอยู่แล้วเจอหน้าแล้วค่อยซูมเนี่ยก็อาจจะช้านิดหน่อยนะครับผมก็อาจจะต้องมีเทคนิคการ จับ timing ตัวเองนะครับผมประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวมาดูเรื่องของความนิ่งกันสักหน่อยแล้วกันนะครับผมถ้าผมยิงในระยะไกลนะครับเอาจริงๆผมแนะนำนะครับผมให้ยิงในระยะประมาณนี้พอนะครับประมาณนี้พอนะถ้าหากว่ายิงในระยะนั้นน่ะก็ได้นะครับแต่ว่าต้องเผื่อนะครับผมยิงนำหน้าไปสักแบบห่างหนึ่งช่วงตัวนะครับเดี๋ยวอันนี้คลิปการสอนยิงไกลเนี่ยผมจะมาสอนอีกทีนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าการยิงไกลบางคนเนี่ยยิงไม่โดนนะครับเพราะว่ามันต้องแบบว่ากะระยะกระสุนด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองยิงดูนะครับ เห็นไหมครับผมมันก็นิ่งนะแต่ว่าระยะไกลเนี่ยก็อาจจะดีดนิดหน่อยนะครับเออแล้วมีคนบอกผมนะครับว่า <laughs> พี่เบสผมเอาเซตพี่เบสไปแต่งแล้วมันยังไม่นิ่งนะครับผมมันยังดีดอยู่เลยเฮ้ยเกมยิงปืนมันต้องมีดีดบ้างนะครับน้องมันไม่สามารถที่จะแบบว่านิ่งกริบจนที่มันไม่ดีดเลยอ่ะอันนั้นมันถือว่ามันไม่ใช่เกมยิงปืนแล้วนะครับเกมยิงปืนเนี่ยมันต้องมี recoil บ้างนี่ อันนี้ถือว่าแบบแรงดีดดีมากนะอันนี้ผมไม่ได้คุมเลยนะครับเห็นปะ มันก็ดีดนะครับผมมันมันต้องเด้งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับผมโอเคแต่ว่าข้อควรระวังของ QBZ นะครับเอ่อการดีดของมันเนี่ยมันจะดีดไปทางนี้นะครับผมมันจะเฉียงไปทางขวานะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่ใครที่ที่จะเล่นนะครับจะคุม gyro หรือว่าการจะลากนิ้วเนี่ยต้องลากลงมาทางล่างซ้ายนะครับผมต้องลากลงมาทางล่างซ้ายเนาะถ้าลากลงมาทางล่างซ้ายเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะนิ่งเลยนะครับไม่ควรที่จะลากลงตรงๆนะครับผมเพราะการที่ลากลงตรงๆเนี่ยมันจะดีดไปทางนี้นะครับมันจะขวาไปเรื่อยๆนะครับเราก็ต้องแบบลากลงแล้วก็ลากไปทางซ้ายนิดนึงนะครับประมาณนี้เนาะมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เห็นปะมันก็จะแบบนิ่งขึ้นนะครับ ก็ต้องลากลงไปทางซ้ายเนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ QBZ นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปลุยเลยดีกว่าไหมว่ามันจะดีขนาดไหนนะครับ มันจะเดือดขนาดไหน ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้แล้วนะครับ ใช้ไปแล้วดีมากๆนะครับ กลับมาคอมเมนต์ให้ผมชื่นใจหน่อยนะครับว่ามันดีจริงๆนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กับผมด้วย คลิปนี้ขอ สิบเอ็ด ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมนะครับ เราไปลุยเลยดีกว่าครับ Let's go แต่ว่าอันเนี้ยผมรู้สึกว่าผมแต่งดีแล้วนะสำหรับ QBZ เดี๋ยวผมจะเอาโค้ดให้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวเรามาลอง QBZ สักรอบดีกว่า ด่านนี้ผมว่าเหมาะกับ QBZ มากนะ กระสุนของมันก็ไม่ได้น้อยด้วยนะทุกคน ในรอบนี้ผมเป็นฝ่ายบุกครับ ฝ่ายบุกนี่จี๊ดเลยโอเค
กล้องอินฟราเร
เดี๋ยวอันนี้เป็น QBZ อ้าวผมนึกว่าผมได้ขับฮอถูกไหมนี่นะครับผม QBZ นะครับ ตัวหลักตัวโกง ผมบอกเลยดีนะ QBZ อะโอ้โห ไปโอ้หลังเหรอโถ่ไอ้นี่มันเดินตามหลังผมกำลังจะได้ฟรีๆอยู่แล้วเฮ้ยฮอฮอฮอเฮ้ยอ่ะโดด
เกมนี้ยิงยากเวอร์ ห้าร้อยห้าสิบห้า
ไหนวะ ไหนวะสะพานลอยอ๋อนี่ไงเฮ้ยเข้าข้างหลังเว้ยสะพานลอยเข้าข้างหลังเว้ยยายาเออเอ้ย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 โอ้โหแจ้ใจความมาพี่น้องเอ้ามีคนอยู่ข้างหลังผมมีคนอยู่ข้างหลังผม
พี่ได้เปิดช่วยเล็งไหมครับ
มีคนอยู่ข้างหลังผม
สโคปข้างมันใช้ไงหรอ
ไป
ที่ผมงงมาก
อืมโอ้เออโอ้โหมันต้องเอารถไปทะลวงอ่ะเดี๋ยวมีรถอะไรบ้างผมว่ารถหุ้มเกราะน่าจะมีนะไปทุกคนไปทะลวง A กันมันเข้าไม่ได้เพราะอะไรรู้ป่ะคนผู้เล่นใหม่อ่ะไม่ค่อยรู้เทคนิคการเล่นเว้ยผมคิดว่าผมต้องทำคลิปเทคนิคการเล่นบ้างแล้วแหละนะอย่างเช่นอันนี้นะครับรถคันนี้โคตรมีประโยชน์เลยนะบางคนแบบมองข้ามจัดๆเลยนะผมขอไอ้ตัวนี้โอ้โหไม่โดนเดี๋ยวก่อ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 นคือรถนี้มันมีประโยชน์ตรงไหนแล้ววะผมสามารถปักจุดเกิดได้
ใส่ ดีกว่าไหมครับ เอส สาม
นี่เห็นปะมันจะปักปักจุดเกิดได้แล้วก็ที่สำคัญคือเนี่ยมันเข้ากันไม่ได้ผมก็เลยต้องมาทำลายนี่ประมาณนี้แล้วเราก็ขับเหยียบได้อย่างนี้มันขับยากหน่อยเว้ยโอเคเห็นปะพอผมเอารถเข้ามาเพื่อนเราก็เข้าได้เลยเนี่ยมันสามารถป่วนได้เยอะมากๆนะแล้วผมปักจุดเกิดไงเขาสามารถมาเกิดใกล้ได้เนาะเดี๋ยวสมมติไว้ก่อนถามว่ารถขับยากไหมรถขับโคตรยากโอเคเอน่าจะได้แล้วนะครับ เฮ้ย ไปก่อนไปก่อน โอเคเพื่อนปะ ผมว่าได้แล้วล่ะ
ดูกล้องตอนขับมัน
โอเคสวย Let's go อะไรรอบนี้ใส่อันตีได้ละ เมื่อกี้นี้กดอันตีไปก็เท่านั้น <laughs> ไม่มีประโยชน์
พี่เล่น เอ ซี ให้ดูหน่อยครับ
โอเคเข้าก่อนเลย วิธีการเล่นของตัวสเกลนะครับ อย่าไปเข้าหน้านะ <laughs> เดี๋ยวเห็นว่ามันจะมีจุดอ้อม ผมก็อ้อมมาได้เห็นไหม เดี๋ยวว่ามันจะมี เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ย โอ้ยได้อยู่สวยสวยสวยไปเข้าเลยครับ บี หนึ่งเฮ้ย เอาเพื่อนนี่หว่า เนี่ยมันไม่ใช่เพื่อนเนี่ย สโมกอ่ะเพื่อน สโมกปิดเกิน โอเคอยู่ตรงนี้ไม่ได้ครับโอ้ย เป็นเรื่องละ โอเคสวย บี หนึ่งได้ครับ เรื่อยๆอะไรวะอะไรขึ้นมาหน้าจอผมวะเนี่ย โอเคสวยล่ากไปรัวๆสุดยอดว่ะ QBZ เฮ้ย <laughs> คนนี้มันยืนมองหน้าผมกระสุนมันน่าจะหมด ยืนมองหน้าผมสักพักไว้แล้วมันก็ค่อยไอ้นี่ผม ค่อยยิงผม โอเค โอเค เหลืออีกตัวนึงว่ะอยู่ตรงนี้แหละ นี่ไง โอเค สวยเดี๋ยวผมไปป่วน บี สอง ดีกว่าเนาะ QBZ โอเคเลยนะสำหรับผมอะ QBZ แบบลองเล่นแล้วติดใจเลยเนี่ยผมเลยต้องกลับมาเล่นอีกเนี่ยไม่ต้องขอผมผมก็เล่นให้นะครับ QBZ อย่างเอาเว้ยใครบอก QBZ ไม่นิ่งนะโอ้โหอย่างนิ่งโอเคปะรถยนต์โจมตีนะครับผมหัดเล่นกันด้วยนะครับผมตัวนี้สามารถทะลวงจุดได้ดีมากๆแล้วก็สามารถปักจุด respawn ให้เพื่อนได้นะครับเพื่อเพื่อสามารถเกิดเกิดได้ง่ายเนาะเดี๋ยวผมจะปักตรงนี้นะครับ นี่เห็นปะมันสามารถปักได้นะ นี่เห็นปะศัตรูไม่รู้พอศัตรูไม่รู้อ่ะคือเพื่อนเราเกิดตรงเนี้ยเข้า บี สอง ได้เลยสบาย โอเค
ผมขอโค้ด QBZ ได้ไหมครับ
ได้ครับ ไม่มีใครอยู่ B เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันไม่เห็นรถมันไม่เห็นรถมันไม่เห็นรถ
พี่เคยลอง ปะครับ
แบะ
สอนแต่งหน่อยครับพี่
นี่สโมกปิดเลย นี่นะ เออ พังวะ อู้ อุ้ยถ้าผมเข้าได้นะ โอเคตรงประตูเลยเนี่ย โอเคปิดไว้ <laughs> ลาย อะไร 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 อะไรเอ้ยเออโคตรอร่อย <laughs> โอ้โหมุมเมื่อกี้อยากเจอสักสิบรอบ อะไรโอ้โหผมมองไม่เห็นเลยผมใช้เซนส์นะ ผมใช้ภาพในหัวผมเล่นนะคุณรู้หรือเปล่าเนี่ย
ตั้งค่ากราฟิก
คุณรู้หรือเปล่าเนี่ย
ครับ
เฮ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหว้าว
กล้องหลักคูณเท่าไหร่ครับ
เอ่อกล้องหลักคูณสามครับโอ๊ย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  มาดีวะ โอเคไปครับ เข้าหัวไป ชุบแล้วก็เกิดใหม่เหรอไม่มีทางหรอก โอเคสวย ดีสองยังไงวะเนี่ยเอาไงดีวะทุกคนใช้วิธีการขับรถทะลวงอีกปะ ผมคิดว่าวิธีนี้น่าจะดีที่สุดนะ อืม ทะลวงคือทะลวงไปเองเลยครับผม <laughs> ไปไปเองเลยไม่มีทางเข้าเหรอ ไป บีสองนะครับ จริงมันมีเบรกเว้ยมันมันดิฟอะพอมันมีดิฟแล้วมันขับง่ายอยู่นะ
ขอดูตั้งค่าภาพหน่อยครับ
อยู่นี่ครับ เฮ้ยหืม บีสองเขายากว่ะต้องลดเหล็กเข้ามาปักรีสปาว ขอดูตั้งค่าภาพหน่อยครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขอเล่นก่อนนะเดี๋ยวรอใกล้จบเดี๋ยวรอจบเดี๋ยวทักไปอีกทีนะครับพี่เบสครับช่วยด้วยครับบ้านไฟดับ <laughs> เอาจริงเหรอผมขอให้บ้านผมอย่าดับก็พอนะตอนนี้บ้านผมดับนี่ ซวยเลยนะตอนนี้ฝนก็ตกนะครับผมผมกลัวเน็ตกากด้วยนะครับแต่ถ้าไฟดับก็ช่วยไม่ได้นะผมทุกคน
ขอรูปของไก่ออมหน่อยครับ
<laughs> และพรุ่งนี้ผมน่าจะหยุดไลฟ์ด้วยนะครับพรุ่งนี้พักผ่อน ซวยละผมซวยละ
พี่ใส่สโคปขั้นยังไงครับ
สวัสดีครับ ไล่ล่าผมเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึง สามสิบก่อน นะ
Allied troops launching an assault on Objective Bravo two.
โอเคสวยเพื่อน โอเคเพื่อนได้อยู่ เอ้าเมื่อกี้มองอยู่ไหนอะ เฮ้ยเจอข้างหลังตลอดเลยนะ ข้อเสียของการที่ผมไม่ได้เล่นปักจุดเกิดอะคือมันเข้าจุดยากเนี่ย ปกติผมก็ใช้แบบปักจุดเกิดด้วยเนาะ เนี่ยเพื่อนมันไปปักจุดนู่นนะมันไม่มาเปลี่ยนเป็น จุด บี สอง ครับมันก็เข้ายากหน่อยตรงนี้ โอ้โหติดหมดเลยเล่นยังไม่ค่อยเก่งนะครับตัวนี้ เชี่ย โอเคสวย
The truth behind Havoc's actions lie behind these walls.
เข้า หัว
Bring them to light.
สวย ซ้ายมี เดี๋ยวก่อน โอ้ยตั้งหลักปักฐานเลยนี่หว่าใช้นิวเคลียร์ได้ยังวะโอ้โหถ้าใช้นิวเคลียร์ได้เนี่ยผมปักตอนนี้แล้วนะ <laughs> ผมใส่ตอนนี้เลยอะเพื่อที่ให้มันดันง่ายอะจริงๆมันไม่จำเป็นต้องใช้ตอนที่เขาแบบว่าไปอยู่ในฐานก็ได้นะสวัสดีครับไปได้เวลา
สวัสดีครับ
Capture the last sector.
อ่าอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ
We're going to win this.
นี่ถ้าผมได้รถ รถทำไมไม่มาสักทีวะ ไป ไปเลยกันนึกว่ามีรถ สวัสดีครับคุณบอล ภารกิจหนึ่งหมื่นแต้มก็คือใช้ตัวละครที่เอ่อ โอ๊ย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 ใช้ตัวละคร ตามสายที่เขาบอกเอาไปเก็บคิวครับผม โหมันก็เอาจนได้เนาะขอได้รถเหล็กนะเดี๋ยวผมจะทะลวงเลยอะมีหรือเปล่ารถเหล็กมายัง ยังไม่มาวะทุกคนโอเค โอ๊ย ข้างบนหรือข้างล่างวะ เฮ้ย โอเคสวย ผมไม่ค่อยชอบ QBZ อย่างเดียวเลยตอนมัน reload กระสุนมันมันดูไม่ออก
สวัสดีครับพี่ชาย
มันดูงงอะครับ สวัสดีครับ เนี่ยตอน reload แล้วมันแบบเอียงนิดเดียวผมอยากให้มันเอียงเยอะกว่านี้ ถ้ามันเอียงนิดเดียวงงนะครับผมเพราะว่าตาผมไม่ได้มองปืนตลอดนะผมมองคนนู่น มีคนอยู่ใกล้ มีคนอยู่ชิดซ้ายเอ้าไม่ใช่เหรอ ตรงไหนวะ อุ้ยโหข้างบนเต็มเลยรวยแล้ว ไม่มีที่หลบนิวเคลียร์ได้แล้วเนี่ยโอ้เหลือแค่ตัวเดียวใช่ผมว่าใช้ดีนะเว้ยแรงนะเนี่ย
อันนี้ของแต่งต้อง
QBZ อะถามว่าดีกว่ากระบอกอื่นไหมผมว่าเทียบเท่าเลยนะเว้ยไม่ได้แบบรู้สึกรู้สึกด้อยกว่ากระบอกอื่นๆเลยอะอาจจะดูไม่ได้ลั่นเร็วขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้ลั่นช้าเว้ย แบบเทียบกับ เอ ยู จี อะยังเร็วกว่าอีกนะแต่ความรู้สึกของผมอะมันดี แล้วมาชนกับพี่เบิ้มทำไม โหเฮ้ยที่ทางมีตั้งเยอะมีหรือเปล่ารถ มันน่าเสียดายตรงนี้มันไม่มีรถนะครับ ไปไปไปวิ่ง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 
Launching an assault
โอเคได้เวลาแล้วครับ
Charlie one.
เฉียบเพื่อนนี่หว่า ได้ไปหนึ่ง โอ้โห เออสวย ใกล้ๆนะต้องช่วยกันหน่อยว่า โอเคเอาเลยแล้วกันนะครับ
Allied troops launching an assault on objective Charlie one. Guided missiles launched.
นิ่งด้วยนะเนี่ย อ๋อแล้วผมปล่อยนิวเคลียร์ ซี หนึ่ง บบ ไม่น่าใช่แล้วล่ะ เฮ้ย
We've neutralized objective Charlie one.
โอเคสวย นี่เหรอ
Objective Charlie
นี่เหรออยู่ตรงนี้เหรอฮะ
Smoke screen incoming.
ไม่พังเหรอรถนิดเดียวโอเคเดี๋ยวผมจะไปทะลวงแล้วนะ
Objective Charlie one is under attack.
เจ็ดสิบสามคิว อุ้ยเอาเรื่องว่ะ QBZ เราแรงอะดิ แรงจัด ไม่มีรถขับจริงๆทุกคนทำไมตี้เราจนจังวะ โอเคเข้า ซี สองแล้วกันนะ ยากยาก ซี สอง ไปเลยสองเข้า ซ้ายมือ เฮ้ย
One objective left. You're almost there.
เดินชนกันอีกแล้วมันน่าจะลากเพื่อนที่ล้มได้ลากได้นะมันมีตัวละคร Engineer ตัวหนึ่งที่มันสามารถเลือกเพื่อนได้
แรงไหนครับพี่ชาย
แรงสูงสุดแล้วครับ
We've neutralized objective Charlie two.
ร้อยเจ็ดตัวนี้ผมบอกเลยยากอยู่นะ ผมต้องโคบอยู่ข้างหน้านี่ แหละมา
The enemy has captured objective Charlie one, two.
ต้องเอาจุดให้ได้ ก่อน เฮ้ย ยิงใครครับไม่ดูทางนี้เลยนะ โอ้โหลากสองภายในแป๊บเดียวเกินไปเปล่า QBZ เอาไป เกินไปเกินไป ผมอ้อมดีกว่านะครับ
The enemy is attacking objective Charlie two. Roger that. Artillery barrage incoming.
เชี่ยเอ้ย
Damn it!
โอเคมันเล่นผมไม่โดน โอเคป่ะ ต่อ วิ่งครับพี่ชาย
We're on the back foot.
ผมไม่สน
Requesting emergency air support.
โอ๊ย โอ้โหข้างนอกอีก มันตึงมันเล่นเป็นกันด้วยมันจะตึง ซี หนึ่ง จนกว่า ซี สอง แบบคือไม่สน ซี สอง อะคือสนแค่ ซี หนึ่ง อะแล้วประเด็นคือผมจะเก็บแต้มอีกเพื่อเอานิวเคลียร์อีกรอบก็ไม่ได้แล้วเว้ยทุกคน มันต้องรอให้เพื่อนเราใช้นิวเคลียร์ โอเคเอ่อทางนี้แล้วกัน ซี สอง มันก็ได้อยู่วะผมว่า ซี หนึ่ง นี่แหละเข้ายากสุดละ หรือว่าผมไม่ได้มาวะถ้าผมมาอาจจะได้นะ
Smoke screen incoming. Objective Charlie two is under
อ๋อยังไม่ได้ด้วยว่ะ ล้มอะไรวะ
We've neutralized objective Charlie one. Prepare for the enemy
เฮ้ยหลังมา หลังมาจริง เชี่ยละ
Cover your ears! Thunder's coming!
มาละ
Objective Charlie one is
สวยมาก ซี หนึ่ง ได้ละ ต่อไปก็ต้องไปหล่อย ซี สอง ก่อนละ คือเหมือนผมเป็นผู้ใหญ่บ้านอะตอนเนี้ย คือผมต้องไปอะถ้าผมไม่ไปคือไม่ได้จุดอะ
Break through enemy lines or we risk losing. The enemy has secured objective Charlie two.
วิ่งก่อนวิ่งก่อน
Allocate troops accordingly.
โอ้โหเชี่ยเลย ซี สอง ลูกพี่ผมไม่ได้ไหมเนี่ยสามสิบกว่าตัวเก้าสิบคิว
Objective Charlie one
เกินไปเปล่าเวอร์นะ แล้วจะวิ่งมาทำไมกับ ซี หนึ่ง เยอะแยะวะเนี่ย ซี สอง อะไม่เข้าอะเฮ้ย
We're going to win this.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้ ไป โอ๊ยโอ๊ย ไหนอะยิงดิ เอ้ย ซี สอง เข้าได้โอเคผมไป ซี หนึ่งทางทรงนี้
สี่ได้ไหมครับ
We've neutralized objective Charlie two. Prepare for the enemy counter.
เดี๋ยวนะแป๊บ นึงนะ อ๋อมีรถ
Triple blaster charges up!
ทำไมไม่ลองยิงบ้างครับ
จังหวะลุกแล้วมันช้าครับ โอเคสวย ซี สอง ได้ปะเหลือเก้าตัวอีกแล้ว เฮ้ยนิวเคลียร์โอ้โหที่สองผมปล่อยนิวเคลียร์ไม่ได้ครับทุกคนเป็นตาที่ผมเหนื่อยมากๆเลยว่ะตานี้ โอ้โหไม่ไหวว่ะ
Capture the last sector. We're going to win this.
Requesting artillery barrage!
ไม่ไหวไม่ไหวแพ้
ผมสิบสองนิ้วครับ
Roger that.
ขอเวลาอีกได้ปะ
Barrage incoming.
ขอเวลาอีกได้ปะ ขอเวลาอีกนิดนึงได้ปะ ขอเวลาอีกนิดนึงได้ปะ ไม่ไหวว่ะ เช็ดเค
Failed to break through enemy defense.
ปืนดีนะครับแต่ ทีม
Fall back.
<laughs> ทีมอะไรครับ <laughs> ทีมดี เฮ้ยปืนดีแต่ทีมอะไรครับทุกคน พิมพ์กันซอฟๆนะครับเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวผมจะโดนแบนนะครับโอ้โหก็ได้ไปเก้าสิบห้าคิวถือว่าเป็นเกมที่เดือดเหมือนกันนะซัดอยู่คนเดียวเลยว่ะฝั่งมันอาจจะดูคิวไม่เยอะนะแต่แบบโอ้โหช่วยกัน very good very nice มากปืน QBZ ครับผมอ้าวเรื่อง